สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่น่ารักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทย พอพานททหาร สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บทที่ สี่ การเขียน โดยคุณครูศิภาพร เสนาอุดรค่ะ สาระสำคัญ การเขียนเป็นทักษะสำคัญ หนึ่งในทักษะทั้งสี่ของรายวิชาภาษาไทยคือ การฟัง อ่าน เขียน และพูด การเรียนในหนังสือให้ได้ดีจะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้และการนำเสนอผลการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆได้ดี ทำให้ความรู้ขยายไปอย่างกว้างขวาง ผู้เรียนจึงควรได้เรียนรู้จักและฝึกฝนการเขียนประเภทต่างๆ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ผู้เรียนสามารถ หนึ่ง เลือกใช้ภาษาในการนำเสนอตามรูปแบบของงานเขียนประเภทร้อยแก้วและร้อยกรองได้อย่างสร้างสรรค์ สอง ใช้แผนภาพความคิด จัดลำดับความคิดก่อนการเขียน สาม แต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนสี่ กลอนสุภาพ สี่ เขียนบทร้อยแก้วประเภทประวัติตนเอง อธิบายความ ย่อความ ข่าว ห้า เขียนรายงานการค้นคว้า สามารถอ้างอิงแหล่งความรู้ได้ถูกต้อง หก กรอกแบบรายการต่างๆ เจ็ด ปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาทในการเขียน และการจดบันทึกอย่างสม่ำเสมอ ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่หนึ่ง หลักการเขียน การใช้ภาษาในการเขียน เรื่องที่สอง หลักการเขียนแผนภาพความคิด เรื่องที่สาม การเขียนเรียงความและย่อความ เรื่องที่สี่ การเขียนเพื่อการสื่อสาร เรื่องที่ห้า การสร้างนิสัยรักการเขียนและการศึกษาค้นคว้า เรื่องที่หนึ่ง หลักการเขียนการใช้ภาษาในการเขียน หลักการเขียน การเขียนเพื่อสื่อความหมายให้ผู้อื่นเข้าใจตามความต้องการนั้น มีความจำเป็นต้องระมัดระวังให้มาก เกี่ยวกับการใช้ภาษา ควรใช้ถ้อยคำที่คนอ่านอ่านแล้วเข้าใจทันที เขียนด้วยลายมือที่ชัดเจน อ่านง่ายเป็นระเบียบ และผู้เขียนจะต้องใช้ภาษาให้ถูกต้องตามหลักการเขียน ใช้คำให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลด้วย จึงจะถือว่าผู้เขียนมีหลักการใช้ภาษาได้ดีมีประสิทธิภาพ การเขียนมีหลักที่ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง เขียนให้ชัดเจน อ่านง่าย เป็นระเบียบ สอง เขียนให้ถูกต้อง ตรงตามตัวสะกด การันต์ วรรณยุกต์ สาม ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล สี่ ใช้ภาษาที่อ่านง่ายๆ สั้นๆ กะทัดรัด สื่อความหมายเข้าใจได้ดี ห้า ใช้ภาษาเขียนที่ดี ไม่ควรใช้ภาษาพูด ภาษาโฆษณา หรือภาษาที่ไม่ได้มาตรฐาน หก ควรใช้เครื่องหมายวรรคตอนให้ถูกต้อง เช่น เว้นวรรค ย่อหน้า เจ็ด เขียนให้สะอาด การใช้ภาษาในการเขียน การใช้ภาษาในการเขียนมีหลักการเขียนดังนี้ หนึ่ง เขียนให้อ่านง่ายและเข้าใจง่าย สอง เขียนตรงตามตัวสะกด การันต์ วรรณยุกต์ให้ถูกต้อง สาม เขียนให้ได้ใจความชัดเจน ไม่วกวน เข้าใจง่าย สี่ ใช้ภาษาง่ายๆ สั้นๆ กระทัดรัด ได้ใจความ ไม่เขียนเยินเย่อ ฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น ห้า ใช้ภาษาให้ถูกต้องตามแบบแผน หลีกเลี่ยงใช้คำหรือสำนวนมาปะปนกับภาษาต่างประเทศ หรือภาษาที่ใช้ในสื่อมวลชน หก ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะ เหมาะสม มีความหมายดี หรือใช้ภาษาเขียนปนภาษาพูด เรื่องที่สอง หลักการเขียนแผนความคิด การเขียนแผนความคิด แผนความคิดเป็นการแสดงความรู้ความคิด โดยใช้แผนภาพในการนำความรู้หรือข้อเท็จจริงมาจัดเป็นระบบ สร้างเป็นภาพหรือจัดความคิดรวบยอด นำหัวข้อเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาแยกเป็นหัวข้อย่อย และนำมาจัดลำดับเป็นแผนภาพ เช่น เมื่อผู้เรียนอ่านหนังสือเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือฟังเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก ก็นำข้อมูลความรู้เรื่องราวต่างๆ มาจัดเป็นแผนภาพความคิด เราอาจใช้แผนภาพความคิดในการเตรียมการอ่าน เตรียมการเขียน ใช้พัฒนาความรู้ในการให้เหตุผล ใช้จัดขอบเขตสิ่งที่จะต้องเขียน หรือใช้รวบรวมความรู้ที่ต้องการ แนวคิดเกี่ยวกับแผนภาพความคิด คือ หนึ่ง เราใช้แผนภาพความคิด เมื่อเราพบว่าข้อมูล ข่าวสารต่างๆ อยู่กระจัดกระจาย นำข้อมูลต่างๆนั้น มาเชื่อมโยงเป็นแผนภาพความคิด ทำให้เกิดความคิดความเข้าใจเป็นความคิดรวบยอด สอง แผนภาพความคิดจะจัดความคิดให้เป็นระบบ รวบรวมและจัดทำข้อเท็จจริง นำมาจัดให้เป็นหมวดหมู่ หรือที่เรียกว่าแผนภาพ เป็นความคิดรวบยอดที่ชัดเจน จนเกิดเป็นความรู้ใหม่ สาม การนำความคิดหรือข้อเท็จจริงมาเขียนเป็นแผนภาพ จะทำให้จำเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้น ดีกว่าการอ่านตำราหลายๆเรื่อง เพราะหนังสือบรรยายด้วยตัวอักษร แต่แผนภาพจัดเรื่องราวเป็นเครื่องหมายหรือเป็นภาพ ทำให้จำเรื่องราวได้แม่นยำขึ้น สี่ แผนภาพความคิดจะใช้ภาษาผังที่เป็นสัญลักษณ์และคำพูดมาสร้างแผนภาพ ทำให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดทำแผนภาพความคิด ผู้เรียนจะต้องอาศัยการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน และใช้ความคิดรวบยอด ความรอบรู้ ข้อเท็จจริง มาจัดทำแผนภาพ เป็นการเสริมสร้างการเขียน ทำให้การเรียนรู้มีความหมายมากขึ้น รูปแบบของแผนภาพความคิดมีสี่รูปแบบ คือ หนึ่ง รูปแบบการจัดกลุ่ม รูปแบบนี้จะยึดความคิดเป็นสำคัญ และจัดกลุ่มตามลำดับความคิดรวบยอด ย่อยเป็นแผนภาพ มักเขียนเป็นภาพนิ่ง ดังตัวอย่างนะคะ สอง รูปแบบความคิดรวบยอด รูปแบบนี้จะมีความคิดหลักและมีข้อเท็จจริงที่ชัดเจน แบ่งเป็นระดับชั้น มาสนับสนุนความคิดหลัก เช่น การกล่าวถึงลักษณะการบรรยาย การรวบรวมเป็นปัญหา การแก้ปัญหา การเปรียบเทียบเป็นรูปแบบความคิดรวบยอด ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ สาม รูปแบบการจัดลำดับ รูปแบบการจัดลำดับตามเหตุการณ์ การจัดลำดับตามกาลเวลา การจัดลำดับการกระทำก่อนหลัง หรือการจัดลำดับตามกระบวนการ มีการเริ่มต้นและการสิ้นสุด ตัวอย่างแผนภาพแสดงเหตุการณ์นะคะ สี่ รูปแบบวงกลม รูปแบบนี้เป็นชุดเหตุการณ์ภายใต้กระบวนการ ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด แต่เป็นเหตุการณ์ที่เป็นลำดับต่อเนื่องกัน ตัวอย่างเช่น แผนภาพวงกลมนะคะ ประโยชน์ของแผนภาพความคิด หนึ่ง ช่วยบูรณาการความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ สอง ช่วยพัฒนาความคิดรวบยอดให้ชัดเจนขึ้น สาม ช่วยเน้นองค์ประกอบลำดับของเรื่อง สี่ ช่วยพัฒนาการอ่าน การเขียน และการคิด ห้า ช่วยวางแผนในการเขียน และการปรับปรุงการเขียน หก ช่วยวางแผนการสอนของครู โดยการสอนแบบบูรณาการเนื้อหา เจ็ด ช่วยในการอภิปราย และ แปด นะคะ เป็นเครื่องมือประเมินผลค่ะ วิธีการสร้างแผนภาพความคิด การสร้างแผนภาพความคิด หรือการออกแบบแผนภาพความคิด เป็นการสร้างสรรค์อย่างหนึ่ง ผู้สร้างแผนภาพความคิดอาจใช้งานศิลปะเข้ามาช่วย โดยการวาดภาพประกอบให้แผนภาพความคิดน่าสนใจ และทำให้เห็นภาพของแผนภาพชัดเจนขึ้น การสร้างแผนภาพความคิดจะนำมาใช้ในการทำงานร่วมกับความคิดรวมทำร่วมกัน แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ทำให้ผู้เรียนรู้จากการวางแผน การกำหนดงานที่จะต้องปฏิบัติ และเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น ขั้นตอนการสร้างแผนภาพความคิดมีดังนี้ หนึ่ง กำหนดชื่อเรื่อง หรือความคิดรวบยอดสำคัญ สอง ระดมสมองที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่อง หรือความคิดรวบยอดสำคัญเป็นคำหรือวลีสั้นๆ และจดบันทึกไว้ สาม นำคำหรือวลีที่จดบันทึกที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันมาจัดกลุ่ม แล้วตั้งชื่อกลุ่มคำเป็นหัวข้อย่อย และเรียงลำดับกลุ่มคำ สี่ ออกแบบแผนภาพความคิด โดยเขียนชื่อเรื่องไว้กลางหน้ากระดาษ แล้ววางชื่อกลุ่มคำหัวข้อย่อย รอบชื่อเรื่อง นำคำที่สนับสนุนวางรอบชื่อกลุ่มคำ แล้วใช้เส้นโยงกลุ่มคำ ทำให้เห็นความสัมพันธ์ เส้นโยงอาจเขียนคำอธิบายได้ กลุ่มคำอาจแสดงภาพด้วยภาพประกอบ ดังตัวอย่างเรื่องสิ่งมีชีวิตในบึงค่ะ สรุปแผนภาพความคิดเป็นการแสดงความรู้ความคิดโดยใช้แผนภาพเป็นวิธีการนำความรู้ หรือข้อเท็จจริงมาจัดเป็นระบบ สร้างเป็นภาพ หรือจัดความคิดรวบยอดนำหัวข้อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มาแยกเป็นหัวข้อย่อย และนำมาจัดลำดับเป็นแผนภาพ รูปแบบแผนภาพความคิดมีสี่รูปแบบคือ หนึ่ง รูปแบบการจัดกลุ่ม สอง รูปแบบความคิดรวบยอด สาม รูปแบบการจัดลำดับ และ สี่ สุดท้ายเลยนะคะ เป็นรูปแบบวงกลมค่ะ เรื่องที่สาม การเขียนเรียงความและย่อความ การเขียนเรียงความ คือการนำเอาคำมาประกอบ แต่งเป็นเรื่องราว อาจใช้วิธีการเขียน หรือการพูดก็ได้ การเขียนจดหมาย รายงาน ตอบคำถาม ข่าว บทความ อาศัยเรียงความเป็นพื้นฐานทั้งนั้น ดังนั้น การเขียนเรียงความจึงมีความสำคัญ ช่วยให้พูดหรือเขียนในรูปแบบต่างๆ ได้ดี นอกจากนี้ ก่อนเรียงความ เราต้องค้นคว้า รวบรวมความรู้ ความคิด และนำมาจัดเป็นระเบียบ จึงเท่ากับเป็นการฝึกสิ่งเหล่านี้ให้กับตนเองได้อย่างดีด้วยค่ะ องค์ประกอบของเรียงความ เรียงความเรื่องหนึ่งประกอบด้วยส่วนสำคัญสามส่วนคือ ส่วนนำ ส่วนเนื้อเรื่อง และส่วนท้าย หรือสรุปส่วนนำ เป็นส่วนที่แสดงประเด็นหลักหรือจุดประสงค์ของเรื่อง ส่วนเนื้อเรื่องเป็นส่วนขยายโครงเรื่องที่วางเอาไว้ ส่วนนี้จะประกอบด้วยย่อหน้า ส่วนท้ายเป็นการเน้นย้ำประเด็นหลักหรือจุดประสงค์ค่ะ หนึ่ง การเขียนส่วนนำ ดังได้กล่าวแล้วว่า ส่วนนำเป็นเรื่องที่แสดงประเด็นหลักหรือจุดประสงค์ของเรื่อง ดังนั้น ส่วนนำจึงเป็นการบอกผู้อ่านถึงเนื้อหาที่นำเสนอและยังเป็นการเร้าความสนใจให้อยากอ่านเรื่องจนจบ การเขียนส่วนนำเพื่อเร้าความสนใจนั้นมีหลายวิธี ขึ้นอยู่กับผู้เขียนจะเลือกตามความเหมาะสม อาจนำด้วยปัญหาเร่งด่วน หรือหัวข้อที่กำหนด เป็นเรื่องที่สนใจ การเล่าเรื่องที่จะเขียน การยกคำพูดข้อความ หรือสุภาษิตที่น่าสนใจ บทร้อยกรอง การอธิบายความเป็นมาของเรื่อง การบอกจุดประสงค์ของการอ่าน การเขียน การให้คำจำกัดความของคำสำคัญของเรื่องที่จะเขียน แรงบันดาลใจ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง นำด้วยปัญหาเร่งด่วนหรือหัวข้อที่กำลังเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน จะพบกลุ่มสนทนากลุ่มย่อยๆ วิสัญญาณกันด้วยเรื่องวิสามัญฆาตกรรม ในคดียาเสพติด บ้างก็ว่าเป็นความชอบธรรม บ้างก็ว่ารุนแรงเกินเหตุ หลายคนจึงตั้งคำถามว่าถ้าไม่วิสามัญฆาตกรรม กรณียาเสพติด แล้วจะใช้วิธีการชอบธรรมอันใดที่จะล้างบาปผู้ค้า หรือบ่อนทำลายเหล่านี้ลงได้ในเวลารวดเร็วนะคะ หนึ่งจุดสอง นำด้วยคำถามตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ถ้าถามว่าหนุ่มสาวทั้งหลาย อยากสวย อยากหล่อหรือไม่ คำตอบที่ได้คงจะเป็นคำตอบเดียวกันว่าอยาก จากนั้นก็คงมีคำถามต่อไปว่า แล้วทำอย่างไรจึงจะสวยและหล่อให้ได้สมใจ ในเมื่อธรรมชาติของหลายๆคนก็ไม่ได้หล่อมาตั้งแต่เกิด จะต้องพึ่งพาเครื่องสำอางหรือการทำศัลยกรรม หรือไร แล้วจึงจะสวยหล่อแบบธรรมชาติได้หรือไม่ ถ้าได้จะทำอย่างไร หนึ่งจุดสาม นำด้วยการเล่าเรื่องที่จะเขียน งานมหกรรมหนังสือนานาชาติจัดขึ้นเป็นประจำในวันพุธแรกของเดือนตุลาคมของทุกปีที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี สำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นับเป็นครั้งที่ ห้าสิบสาม หนึ่งจุดสี่ นำด้วยการยกคำพูด ข้อความสุภาษิตที่น่าสนใจ อย่างเช่นนะคะ ในอดีตเมื่อกล่าวถึงครู หรือค้นหาคุณค่าของครู หลายคนมักนึกถึงความเปรียบเทียบทั้งหลายที่มักได้ยินจนชินหู ไม่ว่าจะเป็นความเปรียบเทียบที่ว่าครูคือเรือจ้าง ครูคือปูชนียบุคคล หรือครูคือผู้ให้แสงสว่างทางปัญญา ความเปรียบเทียบเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงคุณค่า ความเสียสละ และการเป็นนักพัฒนาของครู ในขณะที่ปัจจุบัน ทัศนคติในการมองครูเปลี่ยนไป หลายคนมองว่าครูเป็นแค่ผู้ที่มีอาชีพรับจ้างสอนหนังสือเท่านั้น พ่อครูสมัยนี้ไม่ได้อบรมความประพฤติให้แก่ผู้เรียนควบคู่ไปกับการให้ความรู้ ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดี จะเรียกว่าแม่พิมพ์ของชาติ อาชีพครูเป็นอาชีพตกต่ำและดูด้อยด้อยค่าในสายตาของคนทั่วไป ทั้งๆที่อาชีพนั้นเป็นอาชีพที่ต้องทำหน้าที่ในการพัฒนาคนที่จะไปเป็นกำลังสำคัญของการพัฒนาประเทศชาติต่อไป จึงถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการทบทวนบทบาทหน้าที่ของครู และคุณธรรมและอุดมการณ์ของความเป็นครูกันเสียที หนึ่งจุดห้า นำด้วยบทร้อยกอง หนึ่งจุดหก นำด้วยการอธิบายความเป็นมาของเรื่อง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วข้าพเจ้าได้ไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านเป็นอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัด จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ศพของท่านได้ทำการบรรจุไว้ในโกศ ข้าพเจ้าจึงได้ค้นคว้าเรื่องนี้มาเป็นความรู้แก่ผู้ที่สนใจทั่วไป หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นการนำด้วยการบอกจุดประสงค์ของการเขียนเช่นนะคะ สามก๊กที่ผู้อ่านทั้งในประเทศจีนและในประเทศไทยรู้จักกันดี นั้นเป็นนวนิยาย ส่วนมากสามก๊กที่เป็นประวัติศาสตร์ มีคนรู้น้อยมาก แม้แต่คนจีนแผ่นดินใหญ่ที่ได้เรียนรู้จนจบชั้นขั้นขั้นอุดมศึกษาแล้ว ก็มีน้อยคนมากที่รู้บทความเรื่องนี้ จึงขอเริ่มต้นจากสามก๊กที่เป็นประวัติศาสตร์ สอง การเขียนส่วนเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเป็นส่วนสำคัญที่สุดของเรียงความ เพราะเป็นส่วนที่ต้องแสดงความรู้ ความคิดเห็นให้ผู้อ่านทราบตามโครงเรื่องที่วางไว้ เนื้อเรื่องที่ต้องแสดงออกถึงความรู้สึกความคิดเห็นอย่างชัดเจน มีรายละเอียดที่เป็นข้อเท็จจริง และมีการอธิบายอย่างเป็นลำดับขั้น มีการหยิบยกอุทาหรณ์ ตัวอย่างทฤษฎี สถิติ คำกล่าวหลักปรัชญา หรือสุภาษิต คำพังเพย สนับสนุนความรู้ความคิดเห็นนั้นค่ะ สำหรับในการเขียนส่วนเนื้อเรื่องนั้น จะแบ่งเป็นส่วนต่างๆได้ดังนี้คือ หนึ่ง ส่วนที่เป็นเนื้อหา สอง ส่วนที่เป็นการอธิบาย สาม ส่วนที่เป็นอุทาหรณ์หรือการอ้างอิง สี่ ส่วนที่เป็นตัวอย่างค่ะ สาม ก็คือในการเขียนส่วนท้ายหรือส่วนสรุปนะคะ ก็จะมี สามจุดหนึ่ง เน้นย้ำประเด็นหลัก สามจุดสอง เสนอคำถามหรือข้อคิดให้ผู้อ่านได้ใช้วิจารณญาณ สาม สามจุดสาม นะคะ ก็จะเป็นการสรุปเรื่อง สามจุดสี่ นะคะ ก็จะเป็นการเสนอความคิดเห็นของผู้เขียน สามจุดห้า นะคะ ก็จะเป็นการขยายจุดประสงค์ของผู้เรียน ควบคู่กับบทร้อยกรองค่ะสำหรับแนวทางการเขียนเรียงความนะคะ ก็จะมีหนึ่งการเลือกเรื่อง ในการเลือกเรื่องก็จะมีเลือกกลุ่มผู้อ่าน ลักษณะเฉพาะของเรื่อง เวลาและโอกาสนะคะ สอง ก็จะเป็นประเภทของเรื่องที่จะเขียน ในประเภทของเรื่องที่จะเขียนก็จะมีเรื่องที่เขียนเพื่อความรู้ สอง ก็จะเป็นเรื่องที่เขียนเพื่อความเข้าใจ สาม ก็จะเป็นการเขียนเพื่อโน้มน้าวใจนะคะ ส่วนในการวางโครงเรื่องก่อนเขียนนั้น เราก็จะมี สามจุดหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของชนิดของโครงเรื่อง หลังจากชนิดของโครงเรื่องเสร็จก็จะเป็นโครงเรื่องแบบหัวข้อ แล้วก็จะเป็นโครงเรื่องแบบประโยค ในส่วนของข้อ สามจุดสอง นะคะ ก็จะได้เป็นในเรื่องของระบบในการเขียนโครงเรื่อง สามจุดสองจุดสองจุดหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นระบบตัวเลขตัวอักษรค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเป็น ค่ะ ก็จะมีเป็นระบบตัวเลข หลักในการวางโครงเรื่องนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างโครงเรื่องแบบหัวข้อ ตัวอย่างเช่นนะคะ เรื่องปัญหาการติดยาเสพติดของวัยรุ่นไทย อ่าหนึ่ง สาเหตุของการติดยาเสพติดกก็จะเป็นตามเพื่อนหรือว่าขอการหย่าร้างของบิดามารดา คอก็จะเป็นพ่อแม่ไม่มีเวลาให้ลูก หรือว่างอการบังคับขู่เข็นนะคะ สอง สภาพปัญหาของการติดยาเสพติดของวัยรุ่นไทยก็จะอาจจะแบ่งเป็นกจำนวนผู้ติดยา ขอการก่ออาชญากรรม คอการค้าประเวณีนะคะ สาม ก็จะเป็นแนวทางการแก้ปัญหานะคะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นกการสร้างภูมิต้านทานในครอบครัว หรือว่าขอการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง คอกระบวนการบำบัดรักษาแบบผสมผสานนะคะ หลักการย่อความ หนึ่ง ย่อความตามรูปแบบการย่อความแบบต่างๆ สอง อ่านเรื่องราวที่จะย่ออย่างน้อยสองเที่ยว สาม พิจารณาเก็บเฉพาะใจความสำคัญ หรือเก็บใจความประกอบที่จำเป็น สี่ นำเฉพาะใจความที่เก็บไว้มาเรียบเรียงใหม่ด้วยภาษาของตนเองตามรูปแบบที่กำหนด ห้า ความสั้นความยาวของการย่อความไม่สามารถกำหนดเป็นอัตราส่วนได้ หก เปลี่ยนคำสรรพนามจากบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง เป็นบุรุษที่สาม เจ็ด ใช้ถ้อยคำภาษาง่ายๆได้ใจความชัดเจน แปด เลือกใช้คำได้ตามความหมายครอบคลุม เก้า ไม่ใช้อักษรย่อหรือคำย่อเว้นแต่อักษรย่อ สิบ ข้อความที่ย่อแล้วให้เขียนต่อเนื่องกันโดยใช้คำเชื่อม สิบเอ็ด การย่อความเป็นร้อยกอง ก็ใช้วิธีเดียวกันกับร้อยแก้ว รูปแบบการเขียนย่อความ หนึ่ง แบบของบทความ สารคดี ตำนาน นิทาน นิยาย เรื่องสั้น สอง แบบของจดหมาย สาร หนังสือราชการ สาม แบบของประกาศ แจ้งความ แถลงการณ์ ระเบียบคำสั่ง สี่ แบบของข่าว ห้า แบบของโอวาท คำปราศรัย สุนทรพจน์ หก ปาฐกถา คำสอน คำบรรยาย คำแถลงการณ์ เจ็ด แบบพระบรมราโชวาท เทศนา แปด แบบที่เป็นร้อยกรอง ให้ถอดเป็นร้อยแก้วก่อนแล้วย่อตามรูปแบบ เก้า ความเรียงที่ตัดตอนมา เรื่องที่สี่ การเขียนเพื่อการสื่อสาร องค์ประกอบและรูปแบบของจดหมาย จะต้องประกอบด้วยสิ่งต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ที่อยู่ของผู้เขียน เริ่มกึ่งกลางหน้ากระดาษ ระหว่างเส้นคั่นหน้ากับริมขอบของกระดาษ สอง วันเดือนปีที่เขียนจดหมาย ให้เยื้องมาทางซ้ายของตำแหน่งที่เขียนที่อยู่เล็กน้อย สาม คำขึ้นต้น ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย หนึ่ง นิ้ว สี่ เนื้อหา ขึ้นอยู่กับย่อหน้าตามปกติ อาจจะอยู่ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย สอง นิ้ว ห้า คำลงท้าย อยู่แนวเดียวกับที่อยู่ของผู้เขียน หก ชื่อผู้เขียน อยู่ใต้คำลงท้าย ล้ำเข้าไปเล็กน้อย อ่า เรามาดูนะคะ ตัวอย่างของรูปแบบการเขียนจดหมายทั่วไปค่ะ เห็นไหมคะว่าที่อยู่ของผู้เขียนจะอยู่เริ่มกึ่งกลางหน้ากระดาษระหว่างเส้นคั่นหน้ากระดาษกับริมขอบของกระดาษนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวันเดือนปีที่เขียนจดหมายเห็นไหมคะ ให้เยื้องมาทางซ้ายของตำแหน่งที่เขียนที่อยู่เล็กน้อยนะคะ สาม อ่า ดูเห็นไหมคะ คำขึ้นต้นนะคะ ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้ายกี่นิ้วคะ หนึ่งนิ้วนะคะ อยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อหานะคะ เนื้อหาขึ้นอยู่กับย่อหน้าตามปกติ อาจจะอยู่ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย สอง นิ้ว เห็นไหมคะ ประมาณ สอง นิ้วนะคะ ค่ะ คำลงท้ายมาดูที่คำลงท้ายกันนะคะ คำลงท้ายอยู่แนวเดียวกับที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ อยู่แนวเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชื่อผู้เขียนอยู่ใต้คำลงท้าย ล้ำเข้าไปเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหลักทั่วไปในการเขียนจดหมายนะคะ อ่า ก็จะเป็นการใช้ถ้อยคำ จดหมายส่วนตัว คำขึ้นต้นและคำลงท้ายสำหรับบุคคลทั่วไป มีแนวทางการเขียนสำหรับเป็นตัวอย่างให้เลือกใช้ดังนี้นะคะ อ่า ถ้าเป็นบุคคลที่ติดต่อเป็นญาติผู้ใหญ่ เช่น พ่อแม่ปู่ย่าตายาย คำขึ้นต้นต้องขึ้นคำด้วยว่า กราบเท้า และที่เคารพอย่างสูงนะคะ อ่า กราบเท้าคุณพ่อที่เคารพอย่างสูง คำลงท้ายก็จะเป็นกราบเท้าด้วยความเคารพอย่างสูง หรือว่ากราบมาด้วยความเคารพรักยิ่งนะคะ หรือว่าอย่างยิ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปถ้าบุคคลที่ติดต่อเป็นญาติลำดับรองลงมา เช่น ลุงป้าน้าอานะคะคำขึ้นต้นก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า กราบเท้า คุณลุงที่เคารพหรือกราบคุณลุงที่เคารพอย่างสูงอ่าคำลงท้ายก็จะเป็นว่า กลับมาด้วยความเคารพ หรือว่าด้วยความเคารพด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะอ่าอันนี้ก็อย่างเป็นตัวอย่างให้ดูได้นะคะ ดูได้นะคะตามตัวอย่างเลยนะคะ หลักการทั่วไปในการเขียนจดหมาย สอง มารยาทในการเขียนจดหมายก็คือ หนึ่ง เลือกกระดาษซองที่สะอาดเรียบร้อย สอง ซองจดหมายที่ดีที่สุดคือซองที่การสื่อสารแห่งประเทศไทยจำกัดจัดทำนะคะ สาม ไม่ควรใช้ซองที่มีตราครุฑส่งจดหมายที่ไม่ใช่หนังสือราชการ สี่ ไม่ควรใช้ซองที่มีขอบซองเป็นลายขาวแดงน้ำเงินสลับกัน ห้า เขียนหนังสือให้ชัดเจนอ่านง่าย หก ไม่ควรเขียนด้วยดินสอดำหรือดินสอสีต่างๆหรือหมึกสีแดงนะคะ เจ็ด นะคะ จะต้องศึกษาให้ถูกต้องถ่องแท้ก่อนว่าผู้ที่เราจะเขียนจดหมายไปถึงนั้นเป็นใครมีตำแหน่งหน้าที่อะไร แปด เมื่อเขียนจดหมายเสร็จแล้วต้องพับให้เรียบร้อยแล้วบรรจุซองจ่าหน้าซองให้ถูกต้องครบถ้วนปิดดวงตราไปรษณียากรให้ครบถ้วนตามราคาและถูกตำแหน่งก่อนที่จะนำไปส่ง เก้า เขียนจ่าหน้าซองจดหมายนะคะในการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายก็จะมีอยู่ด้วยกันคือ หนึ่ง เขียนชื่อนามสกุลของผู้รับให้ถูกต้องชัดเจนอ่านง่าย สอง นะคะก็จะเป็นระบุสถานที่ของผู้รับให้ถูกต้องชัดเจน สาม ก็จะเป็นการจ่าหน้าซองนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูประเภทของจดหมายกันนะคะ จดหมายเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ประเภทก็คือ หนึ่ง จดหมายส่วนตัว จดหมายส่วนตัวคืออะไร จดหมายส่วนตัวคือ จดหมายที่บุคคลซึ่งรู้จักคุ้นเคยกัน ติดต่อกันด้วยวัตถุประสงค์ที่เป็นการส่วนตัวเช่น เพื่อส่งข่าวคราว ถามทุกสุขดิบกัน เล่าเรื่องราว เป็นการติดต่ออย่างไม่เป็นทางการ เช่น จดหมายเล่าเรื่องราวทุกสุข จดหมายแสดงความรู้สึกยินดี เสียใจ ขอบคุณ หรือขอโทษในกรณีต่างๆ เป็นต้นนะคะอ่ะสองก็คือจดหมายกิจธุระอ่ะจดหมายกิจธุระคืออะไร จดหมายกิจธุระก็คือจดหมายเป็นการติดต่อระหว่างบุคคลกับบุคคลหรือบุคคลกับหน่วยงาน ด้วยเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงาน เช่น การสมัครงาน การติดต่อสอบถาม การขอความร่วมมือ ภาษาที่ใช้จึงต้องสุภาพและกล่าวถึงธุระเท่านั้นไม่มีข้อความที่แสดงความสัมพันธ์เป็นการส่วนตัวต่อกันนะคะอ่าประเภทที่สามอะไรคะ ประเภทที่สามก็คือจดหมายธุรกิจ จดหมายธุรกิจคืออะไร ก็คือจดหมายติดต่อในเรื่องที่เกี่ยวกับธุรกิจ เช่น การเสนอขายสินค้า การขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ การสั่งซื้อสินค้า การติดตามทวงถามหนี้เป็นต้นนะคะอ่าประเภทสุดท้ายคืออะไรคะ ประเภทสุดท้ายก็คือจดหมายราชการหรือหนังสือราชการก็คือ ส่วนที่ถือเป็นหลักฐานในราชการได้แก่ หนังสือที่มีไปมาระหว่างส่วนราชการ หรือหนังสือที่ส่วนราชการมีไปถึงหน่วยงานอื่น ซึ่งมิใช่ส่วนราชการ หรือมีไปถึงบุคคลภายนอก หรือหนังสือที่หน่วยงานอื่น ซึ่งมิใช่หน่วยส่วนราชการ หรือบุคคลภายนอกเขียนมาถึงส่วนราชการนั่นเองค่ะ การเขียนข่าวประกาศและแจ้งความ การเขียนข่าวประกาศและแจ้งความ เป็นส่วนหนึ่งของจดหมายราชการ หรือหนังสือราชการ ซึ่งก็คือ หนังสือที่ใช้ติดต่อกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ กับบุคคลภายนอก ด้วยเรื่องเกี่ยวกับราชการ จดหมายราชการแบ่งได้เป็น ห้า ประเภท คือ หนึ่ง หนังสือภายนอก สอง หนังสือภายใน สาม หนังสือประทับตาแทนการลงชื่อ สี่ หนังสือสั่งการและโฆษณา ห้า หนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นหรือรับไว้เป็นหลักฐานในราชการ การเขียนข่าวประกาศและแจ้งความ จัดอยู่ในจดหมายราชการประเภทที่ สี่ คือ หนังสือสั่งการและโฆษณา ซึ่งแบ่งเป็น เก้า ประเภท คือ ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง คำแนะนำ คำชี้แจง ประกาศ แจ้งความ แถลงการณ์ และข่าวค่ะ ค่ะ นักศึกษาคะ เรามาดูการเขียนข่าวกันนะคะ อ่า นักศึกษาเห็นตัวอย่างไหมคะ อยู่ในหน้าจอนะคะ ที่ครูโชว์เอามาเป็นตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะว่าแบบการเขียนข่าวเนี่ยก็จะมีข่าว มีเรื่อง มีส่วนราชการเจ้าหน้าที่ มีเดือน มีวันเดือนปีนะคะ อ่า ข่าวคืออะไร ข่าวก็คือชื่อส่วนราชการที่ออกข่าว เรื่องก็จะเป็นข้อความที่เป็นข่าวนะคะ เขาก็จะเขียนข้อความลงไปในนี้นะคะค่ะ สรุปง่ายๆก็คือการเขียนข่าวเนี่ยก็คือบรรดาข้อความที่ทางราชการเห็นสมควรเปิดเผย เพื่อแจ้งเหตุการณ์ที่ควรสนใจให้ทราบนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าการเขียนประกาศคืออะไร การเขียนประกาศก็คือบรรดาข้อความที่ทางราชการประกาศให้ทราบเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติให้เป็นแนวเดียวกันนะคะ การเขียนแจ้งความนะคะ ก็คือบรรดาข้อความใดๆที่ทางราชการแจ้งให้ทราบนะคะ ดังตัวอย่างเห็นไหมคะ มันก็จะมีเรื่องที่แจ้งความนะคะ ก็คือเป็นส่วนราชการที่แจ้งความเรื่องข้อความที่ต้องการให้ทราบ แจ้งความณวันที่ลงชื่อใครคะ ลงชื่อนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเต็มบอกบวกตำแหน่งด้วยนะคะ ดังตัวอย่างเลยนะคะ มารยาทในการเขียน หนึ่ง ความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเกิดผลดีหรือผลเสีย รวมทั้งข้อบกพร่องต่างๆ ถือเป็นมารยาทที่สำคัญที่สุด สอง การตรวจสอบความถูกต้อง เพื่อให้ผู้อ่านได้อ่านงานเขียนที่ถูกต้อง สาม การอ้างอิงแหล่งข้อมูล เพื่อให้เกียรติแก่เจ้าของความคิดที่อ้างถึง สี่ ความเที่ยงธรรม ต้องคำนึงถึงเหตุมากกว่าความรู้สึกส่วนตน ห้า ความสะอาดเรียบร้อย เขียนด้วยลายมืออ่านง่าย รวมทั้งการเลือกใช้กระดาษและสีน้ำหมึกด้วยนะคะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ในเรื่องของหลักการเขียนการใช้ภาษาในการเขียนและเรื่องที่สองนะคะ หลักการเขียนแผนภาพความคิด เรื่องที่สามการเขียนเรียงความและย่อความ เรื่องที่สี่นะคะก็จะเป็นการเขียนเพื่อการสื่อสารนะคะ ในคลิปนี้นะคะ แล้วอย่าลืมไปติดตามชมในคลิปหน้านะคะ เรื่องการสร้างนิสัยการรักการอ่านและการศึกษาค้นคว้านะคะสำหรับของบทที่สี่นะคะ ในเรื่องที่ห้านะคะ ที่เราจะไปศึกษากันต่อในคลิปต่อไปได้เลยนะคะ นักศึกษาคะ